每个心愿一起实现。
ตอนแกเด็กๆชอบกินอันนี้มากๆ ไม่ใช่ว่าแกเขียนไว้ในความปรารถนาเหรอว่าอยากกิน เค เอฟ ซี ด้วยกันกับพ่อ
หนูเขียนไว้ในความปรารถนาอะไรกัน
ตอนแกอยู่ป สาม ครูของพวกแกให้พวกแกเขียน ร้อยเรื่องที่อยากทำด้วยกันกับพ่อ แกยังวาดรูปดอกไม้เล็กๆหลายดอกลงไปบนนั้นเลยลืมแล้วเหรอ
นานขนาดนั้น ลืมไปตั้งนานแล้ว
วันนี้ตอนที่เข้าเรียน คุณครูให้พวกหนูเขียนร้อยเรื่องที่อยากทำด้วยกันกับพ่อ เล่นว่าวด้วยกัน ปีนเขาด้วยกัน กินไอศครีมด้วยกัน ไปกิน เค เอฟ ซี ด้วยกัน พ่อคะหนูว่าเอาอันนี้แขวนไว้บนผนังดีไหมคะ แบบนี้พ่อจะมองเห็นได้ทุกวันเลย
แปะไว้บนผนังบ้านเกิดแล้ว ต่อมาย้ายบ้าน ก็ลืมเอาไป